รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นล่าสุดของทาง FIFINE Technology นะครับ ชื่อรุ่นว่า K หกเจ็ดแปด ครับ
ก่อนรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Audiocity นะครับ
สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวเป็นทางด้านไมโครโฟนแบบ USB นะครับ ไมโครโฟนแบบนี้นะครับ เป็นที่นิยมมากๆเลยครับ เพราะว่ามันใช้งานง่ายมากๆเลยครับ เพียงแค่เสียบสาย USB กับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเป็นแบรนด์ของ FIFINE นะครับ รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นล่าสุดของทาง FIFINE Technology นะครับ ชื่อรุ่นว่า K หกเจ็ดแปด ครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ เป็นทรงกระบอกนะครับ ดีไซน์ก็ดูแบบดูเรียบหรูแล้วก็แบบวัสดุแข็งแรงทนทานมากเลยนะครับ สีก็จะเป็นสีดำด้านนะครับสำหรับด้านหน้าของไมค์นะครับจะเป็นปุ่ม mute ไมค์นะครับ เดี๋ยวผมเสียบสาย USB ให้ดูนะครับ จะได้รู้กันว่าสีจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือเรายังไม่ได้ mute ไมค์นะครับ ก็สามารถพูดเข้าไปได้เลยครับ เสียงก็จะออกนะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่ม mute ไมค์ครับ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ mute ไมค์ไว้นะครับ ด้านหลังมีเป็นไมค์ volume นะครับ แล้วก็เป็น volume ของหูฟังมอนิเตอร์นะครับสำหรับที่ตัวฐานด้านล่างนะครับ เป็นรูสำหรับเสียบหูฟังมอนิเตอร์นะครับ ขนาด สามจุดห้า นะครับ และเป็นที่เสียบสาย USB นะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยไว้สำหรับเป็น stand adapter ครับ ก็คือไว้ใส่ขาตั้งได้ครับ ใช้กับตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาแถมมาในกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนเข้าไปให้ดูนะครับ หมุนง่ายใช่ไหมครับ ไม่ใช่ละมันคนละหมุนนะครับ อ่ะหมุนเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะไปเสียบกับขาตั้งได้นะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะไป test ไมค์ให้ได้ชมกันนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผมเสียงที่ทุกท่านได้ยินตอนนี้นะครับ ก็เป็นเสียงที่ผ่านจากไมค์ FIFINE K หกเจ็ดแปด นะครับสำหรับตัวนี้ครับจะเป็นการรับเสียงแบบ cardioid นะครับ ก็คือรับจากด้านหน้านะครับ ตอบสนองย่านความถี่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ เค เฮิรตซ์ครับ ก็ถือว่าตอบสนองได้กว้างมากๆเลยนะครับ เสียงที่ได้นะครับก็จะออกโทนหนาๆอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เสียงมีความชัดเจนดีครับ
ครับผมไมค์ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับการ Live สดนะครับสตรีมมิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสตรีมมิ่งเกมหรือพอดแคสต์นะครับหรือไปใช้ในการพูดคุยนะครับผ่านวิดีโอคอลก็ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจ FIFINE K หกเจ็ดแปด ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้ามาชมและทดลองเสียงได้ที่ร้าน Audiocity นะครับหรือคลิกเข้ามาชมได้ครับที่เว็บไซต์ audiocity to you dot com นะครับหรืออีกหนึ่งเว็บไซต์ครับ audiocity dot co dot th นะครับใครที่ถูกใจคลิปนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ